ลูกกาลิกันเอเวเตี้ยโอละก็สิชีกาทากาเวโอเวขอนอยมอยิุเลยโอเกอนูโอละก็สิชีกาทาเลืออยู่เลยอองตงไกตัวเวเวงขตี้ยลเลโลนี่กาเตี้นี่กาตยยอองอุสงกายเวโยยอยอหันทากบีเวจากอตจอมันจะเวกาจากอเสพ คืออาชีพจตจวิโยเขื่อนยอเวจากะเกลโรจาระเสภาเปรลาตุอสเสภาแกบุโลนูฮุไกโรนูฮุยอเอเขแพลเวยอโมอองโคโงานนคืนทาไกจวิโยภูหุบมิช่อและคือนนูไดผ่านทะตาบุไกยากกาโลไกแชท่า xuân thả phu đã về tây nhà to ta yo về khà về tây về ông khổ lo má cô nông khư lối về tây nhà về chi ông khổ lo đó sang gác sang về tây trường cho biểu tại ở lo cô biểu về về ông khổ lo đó sang gác sang về nhà tây gác cho chỗ về cô nông về đó sáng gác tây trường do ông khổ má chỗ về cô น้องคุณก็กล a า u ุ่มเว่อ o โคลเจตีเชตาและยศทีตจะไต่อาวิจ t รณตตทเจ้าองคก a การทีสภาแลอภิปราจวิโยตเยปตเย่ล้วตาจกยวคาวว่ตว o นอันคลองลกยัมากกยศนอนคทาฮวก นอคือแม่รู้สึกคาแต่ละเวจาตูทาเจ้าโอ้กาโลนาเวก o เวชติผ่านทากูนเปบอกเขา a าเวโมมีเลนกคือแกการับหนีปแต่ยากใื้าก็บอเวเขาเวตเวองโคลูนคือลเวมากกยกคือนคือทามาหายลาเวกเวอเว ยากกเพื่อโลหกตาและชันคกูงคือวคือตนถางอตาเวนคือวเวองคอเวเจมวยกโนคือองค์าถาลาตงาคือสิบาตวยาคากูาเวมอมีนคือองคนโกาลาเปทาสิอโยคกนหาโากี้บ งานของขึ้นท่าก็ลาไปสจ๊วตอันนี้อ่อนขลุ่ยโอเว่ยไต่เว้ยแหละสจ๊วตเว่ยอาเก๋กาคันตุโยเว่ยบามาดอฟเว่เว่ยไต่ผ่ากาดอหัจจายตุเว่ยท้อลาเสวิ่งหน่อกาดอหัจจายตุโยเป้เสดามวิ่งท้อกาดอหัจจายตุโยอลองก็ นกคืออองคโลเตปเวก้าออเวเตพาแลตูลิเวแลสีดงเวีองคโลเตเวเคยโกยกคือแลอาศุทากะมืดถือปูพาทาเวเดแล่ขอลากขอมีตาแล่เวบาท่าดอกฟกติยงซื่อเจวเตยานอกคือแลู่ลิเวแลสุดวอาเก กักขันตัยกับเป็นนิโวลน้เล่มโนมาลูกข้ากัดชิดไปทางกักขันตัแต่ดอเวลาะน้เล่สมุนิก้าก้าใหญ่ตุวน้องคือเวตขังเธอน้าอูเวช่อเลงอเวตขังเธอน้าอยูเวียน้องคืชเบาเวช่อเลงอันเธบ้าเวีย งานทาชิบาริโชไลงานทาเปิลราชเสภาทาชิบาริโยแต่กบปีวิโยโอลาโกสชิกาโกลาเวโอลาโก็อูเวสิ่งทีฮาเลฮากากกาลาเลยจอมโนเวอแมนทาจูเวอหงคโลนี่เต็พารทากางาอูกาวิโยแต่กบปีวิโยยิสุกโกเวซาตานเล มัทีบอกใหข้าสู้มโนมาโลเจลาเวทางานไม่ิโยโนคืเลเวเลอาจิกุตอมาเตพานเธนาติตาราตุและจัมปาเวกัมปาคาเป็ทาราตุงานโนคืนทากาปาปิตาวิโยอาทูมาเตจือมาโกโนคืนทานาตุเตมะกายาคา นี่ที่พาทธองคือกาวปาตธอตาฮาเลมุนอมัารูลคือว่อมไม่บอตาเวทาฮาเลเแต่ย่อยคืนทาโกปีวโยยีสุดเาเรีกวอ้เวทียันยีสุเลยแเวเแวาออมเขาลอาคือเเลกไม่รู้มาเลมีนามัทาอปนพาอาา จู่ๆจะว่วชว์เลยนเปวช่งขึนเลยโอลงชิเต่พันทะยกขมักกันสตนองฟ้าตาแลยยาเอเตันทะนองพืมาปี่วปบาตดงานน้องทาชิโมวิโยอาบอชกยไดตันองนิมาเจวิโยงานวโอปาลยอาเจอคาเปงานเชิออลาเบลอปามานเฮโายากพูอะไรนาแต แตกะมัสย่าฟุ่ยยาฟุยมาบิกาวิชอมมากก็เอาอัสุเลนาแต่ต่ยกะมัสิแตกวิจอยอาาอลกคือพ่อลยอพอนมแและยกอคืนท้าเจตีกปีเวชีเตพานทาานือกามวปปะโตนือเวแม่สิเลอบุงอวิจยอลอลโกงานนคนทางกลาเว โนคือกามอเวตีผ no ่าธทาวิสายวักัปลาตาและคูห้องข้าไลกมองกาเวทอมากางโนคือกาเวตีพ่าทางยกคือกากเวทีมาการแต่กปียยดาเวสัมิโชติกาอลองอชาอลิตอข้อสีปปติกาย้อนถโลนิตูตลาและสลับ โจติฮัติกาตุงาขัคคีกาติตุเลแต่หนนิวโยยิ่งศอกโกปีเวอริโตข้อองคโลกขัคคีบตาเวเลนองโกเวขัคคีกาศินเลแต่ยอดานานิวโยยอโกโกเวนองเวนิมาคาเปย์นองเวจูฮากคาเปย์นองเวโอราอัสาคาเปยและนองเวดอคาคาเปย์นองเวจอมอุสานทาราหาวิโย น้ออตุนทาหากวิเคยน้ออป้าองคือแช่เวชอทากาหาวิโยตะก็ปีวิโยยิสุกอกกเวนอยกขอลาเวิลายชอวิโยนอโอเคยเตียวโอเคยเตวิก็นอโจูหากระตุยตุโยตะยอทาก็ปีวิโยยาคข้าชอโอวิลยย่าองตุนท่าทีวิชอวิชอเพแต่สัตากาเล งานอง,งานาป้าองคือแช่เวช่ออสเลต่ยีสนทานานิวโยยี่สุก็โกวชอตยกเย่ลสลเวนโลตูเลยีลิโคเวนโลยหยเวตยาชอข้อตีพาทารับฟูดดวิโยชอข้ออุเวตย่าแลโยเวกาทาแก่าแล่อทากาถีดอบเปิขโนยอสปานีเวตยา do ta bắt ta lại gai vị dụ. Ủa ta, bao khu tình anh giá có ta gai cho lại cho ưu vị ta gắn mũi tình anh giá có lộ gió gai vị dụ. Ưu vị lấy vị cho tình anh cho ưu cá lộ gã la lại cho ưu vị ta gắn mũi tình anh giá lộ gió gai vị dụ. Nhà khá, xa mà lị cho tình anh giá có ta ใครเวทีย่าโชอเวกเกอรเลยยากะมอนหมดทั้กาจวิอยโ่เกกอเละยเวนักออกคอเตพานทะนามนเละอาเปมือกูกูเละปปิยิโยูโอเวคโนสามลิชอเลยยเวบิลาออคอชอนาโอเวทัชิดตะบุและแข เจตเยโลอยู่ไกละย้อนชาหาซาปีวิยจสอบเตินี้ให้ท่ายอมผู้นี้อยู่ต้ะและเจสพาทาปีเลยกปีวช่ชีทาาเดหาสาชีโอค์นองคาปป๋เวเตดผางาเกาะลาท่านอทาเกาะไซลาตุโยแก่กปีตาวิยจใหตไละ นอคาเคยดอเวลช่อชีไซกันองคุโรชอข้อทากับฟูเวเตี้ยกองป้าองคือแช่เวชอแพเวคาวเวเตียกเลยแต่ยี่สุยอดทธนานีวิโยยอดก็เวยอดทาหกาปีเวชอเตยยแตยอขอปีเวเตยนนอท่อไกลเลยโเคจะเตียวแต่ ยโสยอดาธอกโกปิวยงมาท่าแลมาลีแก่ยโสจะกไกเวียอดคยากโกเกวตียาข้าติข้าองคโลยอดดยแลมาท่าเม่เวยามิติยายอดว่าอาคโลยอดาธาจูวิยงยามิโอเวยแลมาลีเม่เวอหนีมาติยาจะวิยงมาลีเล โยโมยิสุวิคบันโลมือตาและยอเวตฮอทานาเชวิโยมาตาเลติจเตโตเวกามาจาเลนิมาสุสาวิโยโอยิสุแกกแหล่จยโมงาอุนิมาเลติจเตโตเปียเวกาเตโตงาท่าเจตีเตตาลาเวชาโนเตชีมาดอเลลางาท่ากาลาตู อยาทูบไปกูปปวิโยเอยามูสุกเวมาท่ามาท่าโนแลไลจึงทาดอหาดอคี้เชวิโยยาคาเตยจึงทาเจติลงวิโยมาลีแลดาเวอเวเตยจึงทาเลิกอยู่ปอเวเตยจึงอยากสุญอยูมาราแลอยากกูปปวิโย